ในช่วงหน้าร้อนแบบนี้ การออกจากบ้านไปเจอกับแสงอาทิตย์ หรือแดดที่แรงจัดๆ มักจะทำให้เกิดอาการปวดตาปวดหัวหน้ามืด หรืออาการอื่นๆ ที่อาจทำให้คุณไม่สามารถดำเนินกิจกรรมในวันนั้นๆ ต่อได้ แว่นตาออร่าสาขามหาชัย จึงขอแนะนำเทคโนโลยี การป้องกันดวงตาที่ช่วยให้คุณมองเห็น ได้ชัดเจนและสบายตา ด้วยเลนส์ปรับเปลี่ยนสีอัตโนมัติ ที่จะช่วยลดความเมื่อยล้ากล้ามเนื้อตา ลดความเสียหายต่อดวงตา และลดโอกาสเสี่ยงต่อโรคต้อกระจก เพราะสามารถบล็อกรังสี UVA UVB ได้ถึง 100% ให้ความสะดวกสบาย คุณไม่จำเป็นต้องพกแว่นถึง 2 อัน ทั้งแว่นสายตาและแว่นกันแดด ที่จะต้องคอยสลับใส่ระหว่างแว่น 2 อัน ช่วยให้คุณประหยัดค่าใช้จ่าย แต่ถือได้ว่าคุ้มค่ามาก เพราะเป็นแว่น 2 in 1 ที่มีประสิทธิภาพ คุ้มมากกว่าการซื้อแว่น 2 อัน ทั้งแว่นสายตาและแว่นกันแดด และช่วงนี้คุ้มยิ่งกว่าคุ้ม ร้านแว่นตาออร่ามหาชัย ได้จัดชุดแว่นตา พร้อมเลนส์ปรับเปลี่ยนสีอัตโนมัติให้กับทุกท่านด้วยค่ะ หากท่านใดสนใจหรือต้องการข้อมูลเพิ่มเติม สามารถมาได้ที่ร้านแว่นตาออร่าสาขามหาชัยนะคะ